ปรับราคาลงจากหน้าป้ายนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่อยากได้รถสวยๆผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ เป็นตัว VIOS 1.5E ปี 2017 นะคะ รถปลดประจำการประวัติศูนย์สภาพเดิมๆ สวยๆ ได้ไฟหน้าแบบ multi-reflector มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะลดราคาให้จากหน้าป้ายจาก 329,000 บาท เหลือเพียง 319,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 5,400 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ประวัติศูนย์100%ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ลูกค้า ใครสนใจอยากได้รถไปใช้งานผ่อนไม่แรงผ่อนสบายๆ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้อีก 2 จุดนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย ใครสนใจห้ามพลาด รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อมาหานัดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์สำหรับวันนี้นะคะนัทมีรถยนต์สวยๆหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกันนะสำหรับใครนะคะ ที่กำลังมองหารถราคาไม่แรงผ่อนสบายๆคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่ามีการปรับลดราคาจากหน้าป้ายให้ด้วยนะ กับตัว VIOS 1.5E ปี 2017 นะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์ สภาพเดิมๆสวยๆการันตีโครงสร้างเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ราคาค่าตัวคันนี้นะคะ ตอนนี้เหลือเพียง 319,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ มีการลดราคาจากหน้าป้ายให้เรียบร้อยแล้วนะ จาก 329,000 เหลือ 319,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนแค่ 5,400 บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย ใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งาน รีบทัก รีบโทร รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคัน ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 6กไก่นเน2969 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ พวกสันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลากิมนะคะ รถสีขาวเดิมแท้จากโรงงาน ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector โคมใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ส่วนตัวล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานน็อตซีรูโลโก้ตรงกลางยางขอบ15นิ้วนะคะ ตัวยางนะคะคันนี้ได้เป็นยางปี 2021 นะคะ ก็ยังใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งนะ ส่วนช่วงล่างของรถเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลย เบ้าโช้คเดิมๆนะคะ รอยซีลรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานโครงสร้างเดิมทั้งคันนะลูกค้า บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะผ่อน 5,400 บาท ได้รถ VIOS รถปลดประจำการประวัติศูนย์ 100%ไปใช้งานกันเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวติดให้ตรงกระจกมองข้างมือจับประตูสีด้าน เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะ บอกเลยว่าสภาพสวยๆสภาพพร้อมใช้ภายในนะคะ เป็นโทนสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเบจระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่ด้านข้างคนขับนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพวงมาลัย3ก้านเดิมๆนะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้ Air Analog หมุนมือปรับได้4ระดับนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะ ลูกค้าภายในสีเบจนะคะทำให้รถดูกว้าง ดูสว่างมากขึ้นนะคะ ลูกค้าอันนี้คือสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ระบายอากาศได้ดีนะคะสำหรับเบาะผ้าเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ พวกสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลย ดึงกระดูกงูให้ดูนะนี่สภาพเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะ ไม่มีชนหนักแน่นอน การันตีโครงสร้างทุกคันนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีนะ ถ้าตรวจสอบเจอเอามาคืนเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะ แล้วก็เรายังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะ 274 รายการ มีใบเซอร์ออกให้การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขียบเขยื้อนเลยนะคะคันนี้ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนแค่ 5,400 บาทเท่านั้นเองนะ เงินเดือนประมาณ 13,000 14,000เนี่ยก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายมีกระเป๋าจิงโจ้2ฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ที่วางแก้วน้ำตรงกลางหนึ่งที่นะ โครงสร้างเดิมทั้งคันลูกค้าขากระดูกงูเนี่ยดึงดูได้ทุกประตูเลยนะนี่เม็ดอาร์ตนี้เห็นชัดเจนนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อคือเดิมๆจากโรงงานไม่มีตีลังกาพลิกคว่ำแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานนะ การเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าเปลี่ยนศูนย์ 100%เลยนะคะ ลูกค้าเข้าเปลี่ยนศูนย์ทุกระยะนะคะ เช็คข้อมูลเช็คประวัติจากศูนย์โตโยต้าได้เลยข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะแล้วก็คันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังติดมาให้ด้วย 2 จุดไฟท้ายดีไซน์มาสวยงามนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวมาพร้อมกับตัวคิ้วโครเมียมนะคะ ตัดมาให้ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลย กระจกหลังก็ติดตัวไรฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะ ลูกค้าใครที่สนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ผ่อนแค่ 5,400 นะลูกค้าได้รถ Vios ไปใช้งานกันเลยนะคะ ช่วงนี้ช่วงสิ้นปีใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน ไว้พาครอบครัวไปเที่ยวไว้เดินทางกับต่างจังหวัด หรือว่าไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยลูกค้าขาบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ ได้ส่วนลดพิเศษจากหน้าป้าย 10,000 บาทเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดด้วยนะคะ นัดมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้อีก 1 ปีนะลูกค้าให้ไปเลยนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีซ่อมศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ รถมีปัญหาเข้าซ่อมศูนย์ได้เลยนะลูกค้ารับประกันให้ 1 ปีเลยนะคะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งาน รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยตามเบอร์โทรหน้าจอนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนแผ่นเพจของรถ มีติดอยู่ชัดเจนนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรง รถปี 17 ตรงปีเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ บอดี้ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำเลยนะคะ 319,000 บาทนะลูกค้า อันนี้คือราคาที่ปรับลดลงให้แล้วจากหน้าป้ายนะคะ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยตั้งขายอยู่ 329,000 ให้ส่วนลดพิเศษต้อนรับเทศกาลปีใหม่ไปเลย 10,000 บาท เหลือเพียง 319,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อน 5,400 นะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ ภาษีพรบดูแลให้แล้วก็มีในส่วนของช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปี รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีนะคะ ลูกค้ารถมีปัญหาเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยบอกเลยว่าได้ไปคุ้มๆแน่นอนไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องยนต์ขนาด4สูบ 1,500 ซีซี 108 แรงม้า รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของรุ่นนี้นะคะ ก็ประมาณ 20 กิโลลิตรนะคะ ลูกค้าถือว่าประหยัดน้ำมันได้ในส่วนหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเครื่อง Duo VVTi บอกเลยว่าเครื่องรุ่นนี้นะคะอึดถึกและทนมากๆนะคะ อะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกศูนย์บริการ Toyota เนี่ยรองรับอยู่ทั่วประเทศนะ หรือถ้ามีปัญหาเข้าอู่ไหนก็ซ่อมได้แต่อย่าลืมนะคะ ลูกค้าว่านัดมีประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรี 1 ปี รถมีปัญหาเข้าซ่อมศูนย์ Toyota ได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องของการใช้งานเอาไปใช้ได้อีกยาวๆคุ้มๆแน่นอนนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ คานด้านหน้าตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดอยู่ครบนะคะ แล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานหัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยถอดรอยขยับเขยื้อนหรือว่าหัวน็อตฝากระโปรงเนี่ยเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนแล้วก็สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพเดิมๆทั้งคันนะลูกค้าแล้วก็คันนี้นะคะ มีกุญแจสำรองให้ด้วยนะคะคันนี้มีกุญแจสำรองครบเลยนะฟรีดาวน์ได้ เอกสารไม่ยุ่งยากออกง่ายออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้นะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ กับตัว VIOS 1.5E ปี 2017 นะคะ รถปลดประจำการประวัติศูนย์มีการปรับลดราคาจากหน้าป้ายมาให้ ราคาค่าตัวเหลือเพียง 319,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อน 5,400 นะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนัทต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ